ทดลองวันนี้มีสองตอน ตอนที่สี่นะคะวิธีการทดลอง นักเรียนคะอ่านดังๆพร้อมกันค่ะ ตัก ดังๆลูก กลุ่มที่หนึ่งช่วยเพื่อนอ่านด้วยสองค่ะ ใช้ เอาใหม่เอาใหม่นักเรียนคะยืดตัวตรง หันหน้ามาข้อที่หนึ่งไม่สนใจที่แบบฝึกหัดนะคะอ่านจากจอโทรทัศน์ค่ะข้อหนึ่งค่ะ สอง แท่งไม้คนแล้ว สังเกตและ อ้าวมีขีดล่างขีดบนเราไม่ขีดล่างเราไม่ขีดบนแต่ว่าเราจะมาดูกันนะคะพร้อมยัง พร้อมยังคะ พร้อมแล้วนะคะพร้อมแล้วอ้าวเดี๋ยวเราดูเลยนะ นักเรียนกลับมาดูการทดลองของเราคุณครูจะใส่ดินลงไปใน ภาชนะที่เราเตรียมไว้ในบีกเกอร์ของเรานะคะ ใส่ได้แล้วยังมองหรือยัง มองหรือยัง มองแล้วเอามองแล้วใส่แล้วนะ ใส่แล้วก็บอกว่าให้ใส่ดินลงไปแล้วทำไงต่อ ใส่ดินลงไป แล้วก็คนใช่ไหมคะ แล้วก็คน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  โอ้ดินมันน้อยไปหรือเปล่าใส่อีกทีซิใส่อีกทีซิ ใส่ดินลงไป แล้วก็คนคนคน ก็นั่นนะสิ อะไรอ่ะ สงสัยจังเลย สงสัยไหม เมื่อคนคนคนเราจะสังเกตเห็นค่ะเห็นอะไร อะไรก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆอันนี้มันลอยอยู่เหนือน้ำใช่ไหม ใช่ไหมคะ ใช่นะคะลอยอยู่เหนือน้ำนะคะคุณครูขออนุญาตใช้แท่งแก้วก็แล้วกันวันนี้เราไม่ได้มีแท่งไม้เนาะ นะคะ อะไรดำๆอยู่ข้างบนนี้อะไรเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลย อะไรคะใช่ดินหรือเปล่า ใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ดินนะสีดำๆที่นักเรียนเห็นอยู่ตอนนี้ที่ลอยอยู่ด้านบนไม่ใช่ดินเป็นอะไร ใช่ปุ๋ยไหม ไม่ใช่เป็นอะไรดูให้ดี โอ้ มันเล็กมากจนหนูไม่สามารถที่จะ บอกได้ว่ามันคืออะไรไหนลองใช้แว่นขยายส่องสิ มันคืออะไรก็ไม่รู้ก็ยังดำดำดำเป็นจุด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  ก็ยังดูไม่ออกใช่ไหมคะ ดูไม่ออกเลย เพื่อนบอกว่าเพชรดาวบอกว่าเป็นอะไรคะเพชรดาว เพชรดาวบอกว่าใบไม้ค่ะคุณครูหนูรู้ได้ยังไงว่าเป็นใบไม้ รู้ได้ยังไงคะ อ้าวแล้วทำไมมันไม่เหมือนใบไม้ทั่วไปล่ะทำไมมันเป็นแบบนี้ คะ มันจะย่อยสลายกลายเป็นดินแล้วนักเรียนนี่แหละใบไม้ที่เราเห็นเป็นใบสีเขียวๆอยู่ตามต้นไม้เมื่อมันร่วงหล่นลงไปใต้ต้นไม้บนอยู่บนพื้นดินนะคะเวลาผ่านไปไม่นานหรอกมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมคะมันกำลังจะถูกย่อยสลายกลายเป็นดินนี่คือซากพืชค่ะ นั่นก็คือใบไม้นะคะมีอะไรอีกไหนดูซิอันนี้อะไรเนี่ย อ๋ออันนี้น่าจะเป็นดอกไม้อะไรสักอย่างหนึ่ง ตรงหน้าลานจอดรถของเรานะคะ ดอกอะไรนะ ไม่ใช่ดอกปีบลูก อยู่ใกล้ๆกับต้นดอกปีบอะนะคะดอกอะไรก็ไม่รู้นะคะเป็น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 ดอกไม้นะคะอันนี้ล่ะคะ อันนี้ใบไม้หรือเปล่า ไม่ใช่ก้อนหินลอยไหมเนี่ย ลอยเปล่า ก้อนหินไม่ลอยนะตอนนี้เราดูสิ่งที่ลอยอยู่เมื่อเราคนๆแล้วเราจะสังเกตว่าสิ่งมีสิ่งที่จมและสิ่งที่ลอยตอนนี้เราดูสิ่งที่ลอยอยู่ คืออะไร ซากสัตว์เหรอดูให้ดีดูให้ดี อันนี้มันคืออะไรอ่ะดูให้ดี เอาไหนลองใช้แว่นขยายดูซิเผื่อเพชรดาวจะมองออก มันคืออะไร คะอ๋ออ่ะอ่ะมีมิมี่บอกว่าเอาดินออกหน่อยคุณครู คะ มันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ เห็นหรือยังเห็นหรือยัง ซากพืชมันคืออะไรล่ะพืชชนิดไหนล่ะ อ้าวนักเรียนอาจจะมองไม่ชัดเจนแต่คุณครูมองชัดนะอันนี้เป็นเปลือกถั่วนักเรียน เปลือกถั่วเปลือกถั่วค่ะ ถั่วลิสงค่ะถั่วลิสงนะอันนี้เปลือกถั่วลิสงอันนี้ล่ะคะอะไรก็ไม่รู้ลอยอยู่เนี่ยไหนคุณครูขอดูอีกทีสิ อะไรเนี่ย อะไร คะ อ่าเพื่อนบอกว่ารากไม้ใช่รากไม้หรือเปล่า ไม่ใช่รากไม้นะคะแต่เป็น เป็นเมล็ดค่ะเป็นเมล็ดของพืชเปลือกของเมล็ดพืชนะคะเปลือกต้นหมากนั่นเองนักเรียนเพราะคุณครูครูนำดินนี้มาจากต้นหมากเหลืองนะคะหน้าอาคารปูโต๊ะของเรานะคะเห็นไหมนี่คือสิ่งที่ลอยค่ะเอาแล้วสิ่งที่จมล่ะ เราเจออะไรบ้างสิ่งที่จม อ้าวเดี๋ยวคุณครูขอใช้ช้อนตักก็แล้วกันเนาะด้วยเวลาที่จำกัดนะคะเราใช้ช้อนตักมันขึ้นมา เราเห็นอะไรบ้าง เห็นอะไรบ้าง เราเห็นดินเราเห็นทรายแล้วก็มีก้อนหินด้วย มีก้อนหินก้อนเล็กๆมีก้อนกรวด นะคะ นี่มีมีทรายค่ะมีทราย นี่อันนี้เป็นก้อนหินเนี่ยอันนี้อันนี้ก้อนหินค่ะ นะอันนี้ก้อนหินเนี่ยก้อนกรวดแล้วเป็นก้อนหินก้อนกรวดสรุปแล้วสิ่งที่จมมีอะไรบ้าง มีก้อนหินมีก้อนกรวดมีดินมีทรายและสิ่งที่ลอยล่ะคะ สิ่งที่ลอยล่ะคะ ก็พวกซากพืชซากสัตว์เราคงไม่ต้องระบุว่าเป็นเปลือกถั่วเป็นใบไม้เป็นรากหญ้าไม่ต้องระบุแบบนั้นเพราะว่าจะมากมายเหลือเกินเรารวมคำดีกว่าว่าซากพืชซากสัตว์นะคะซากพืชซากสัตว์นะคะอ้าวเดี๋ยวเราไปบันทึกผลการทดลองตอนที่สี่ค่ะไปดูที่สไลด์กันดีกว่าสิ่งที่เราสังเกตได้เราจะเห็นสิ่งที่จมและสิ่งที่ ลอย สิ่งที่จมมีอะไรบ้าง สิ่งที่จมมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง บันทึกเลยค่ะ อ่ามี ดินค่ะ มีก้อนหินค่ะ อาจจะมี กรวดหรือ มีทรายปนอยู่นะคะนักเรียนเขียนคำว่าสิ่งที่จมด้วยนะ นักเรียนเห็นว่าเขียนว่าสิ่งที่จม มีดินหินกรวดทราย นะคะสิ่งที่ลอยก็จะมีซากพืช อ้าวซากสัตว์นะคะ เอาให้เวลาให้เวลาสองนาทีอีกเหมือนเดิม เจนจีราคุณครูให้เวลาสองนาทีค่ะ เขียนคำว่าสิ่งที่จมและสิ่งที่ลอยด้วยนะคะ
เวลาที่ผ่านไป ทุกๆนาทีจะช่วยกันดูแลโลกนี้ได้อย่างไร ร่วมคืนชีวิตร่วมคืนชีวิตช่วยให้โลกนี้ได้พ้นภัย จากหนึ่งเป็นร้อยเป็นแสนเป็นล้านดวงใจ ร่วมกันสร้างวันใหม่ คืนความสดใสให้โลก มาในวันนี้ อากาศที่ดีๆยังมีให้ชื่นใจ มันยังไม่สาย ต้องรักษาไว้ด้วยใจเราทุกดวงโลกแห่งชีวิตโลกแห่งชีวิตเราต้องคิดดูให้ดี เวลาที่ผ่านไป ทุกๆนาทีจะช่วยกันดูแลโลกนี้ได้อย่างไร ร่วมคืนชีวิตร่วมคืนชีวิตช่วยให้โลกนี้ได้พ้นภัย
เรียบร้อยยังคะ อ้าวต่อเวลาค่ะ
จากหนึ่งเป็นร้อยเป็นแสนเป็นล้านดวงใจ ร่วมกันสร้างวันใหม่ คืนความสดใสให้โลก ร่วมกันสร้างวันใหม่ เพราะโลกคือชีวิตเรา
สิ่งที่สังเกตได้นะคะจากการทดลองนี้คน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 แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้เราจะเห็นสองเราจะแยกเป็นสองพวกด้วยกันนะคะพวกที่หนึ่งก็คือสิ่งที่จมอีกพวกอีกพวกหนึ่งก็คือสิ่งที่ลอยนะคะที่จมก็มีดินมีหินมีกรวดมีทรายทำไมถึงจมล่ะ เพราะอะไรคะ มันหนักไงคะนักเรียน ไม่เห็นตอบยากเลยใช่ไหมลูก ที่มันจมก็เพราะมันหนักอ้าวแล้วทำไมไอ้ที่ลอยล่ะคะ ก็มันเบาไงคะซากพืชซากสัตว์มีความเบานะคะมันก็เลยลอยอยู่บนผิวน้ำนั่นเอง นะคะนี่คือสิ่งที่เราสังเกตได้เมื่อเรานำดินใส่ลงไปในน้ำ เอาละค่ะเรียบร้อยนะคะ จากการทดลองทั้งสองตอน สองตอนสามตอนสี่ตอน จากการทดลองทั้งสี่ตอนฉันรู้อะไรบ้าง ฉันรู้อะไรบ้าง ในหน้าที่เจ็ดนะคะ ในหน้าที่เจ็ดนะคะฉันรู้อะไรบ้างฉันสิ่งที่ฉันรู้นั่นก็คือดินประกอบด้วยอะไรคะ ในหน้าที่เจ็ดค่ะดินประกอบด้วยอะไรคะ ดินประกอบด้วยหนึ่ง อ้าวซากพืชซากสัตว์สอง ที่เราทดลองสิคะ สอง น้ำค่ะสาม อากาศค่ะไม่ใช่ฟองอากาศนักเรียน อากาศแต่เราเห็นมันเป็นฟองปุดๆขึ้นมาเราจึงเรียกว่าฟองอากาศเพราะฉะนั้นเราจึงสรุปได้ว่าสิ่งที่เราเห็นนะคะสิ่งที่เราเห็นในการทดลองนั้นเราจึงสรุปได้ว่าดินประกอบด้วย ดินประกอบด้วยหนึ่ง น้ำค่ะหน้าที่เจ็ดนะ สอง บันทึกตามเลยอากาศค่ะ สาม ซากพืชและซากสัตว์สามอย่าง นะคะ ในหน้าที่เจ็ดนะคะดินประกอบด้วย F คะหน้าที่เจ็ดนะคะ หนึ่งน้ำสอง อากาศสามซากพืชและซากสัตว์ส่วนข้อสี่นักเรียนไม่ต้องเติมนะคะในหน้าที่เจ็ดนะมีใครยังตามไม่ทันมีไหมคะ ไม่มีนะคะดินประกอบด้วยสามสิ่งสำคัญค่ะและอาจจะมีอย่างที่สี่นักเรียนนั่นก็คือแร่ธาตุ นะคะอย่างที่สี่อาจจะมีแร่ธาตุนะคะนี่คือส่วนประกอบหลักๆของดินมีน้ำมีอากาศมีซากพืชซากสัตว์ นะคะ นักเรียนจะเพิ่มอย่างที่สี่ก็ได้แร่ธาตุ ธาตุเขียนเป็นไหมธาตุทออาดอธาตุหรือเปล่าไม่ใช่ ทอธงสระอาตอเต่าสระอุนะคะแร่ธาตุไม่มีเขียนให้ดูนะไม่มีเขียนให้ดูนะคะ อ่า นี่คือส่วนประกอบสำคัญของดิน สี่ตอนค่ะทำให้เราได้รู้ว่าดินนั้นประกอบด้วยอะไรบ้างมีใครสงสัยอยากจะถามอะไรไหมคะ มีไหมคะ อ้าวไม่มีเก่งมากเลยถ้าไม่มีเจอกันอีกครั้งหนึ่งวัน วันศุกร์สิ่งที่นักเรียนต้องเตรียม มีสองอย่างค่ะหนึ่ง ดินสอง ดินขอร้องว่าต้องเป็นดินที่แห้ง นะคะคราวนี้คุณครูให้นำมาทุกคนนะ ไม่ว่าจะเป็นต้นทางหรือปลายทางให้เป็นดินที่แห้งถ้าดินบ้านใครอุ้ยคุณครูครับดินแห้งหายากจังเลยกลับบ้านเย็นนี้เธอไปตักดินมาเอาสักสองช้อนพอไม่ต้องเอามามากมายเป็นปี๊บนะคุณครูไม่เอาลูกเอามาสักสองช้อนแล้วนำไปตากผึ่งแดดไว้พรุ่งนี้ผึ่งแดดมารืนนำมา แล้วก็กาวใช้กาวลาเท็กซ์ นะคะใช้กาวลาเท็กซ์ถ้าจะให้ดีแต่ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรเธอจะใช้เป็นกาวน้ำเพื่อความสะดวกในการถือในการใช้ก็สุดแท้นะคะสุดแท้แต่นักเรียนนะคะแต่อย่าลืมนำมานะคะเพราะว่าเราจะมาสังเกตกันนะคะว่าดินของบ้าน สุภสินจะเหมือนกับดินของบ้านชัยชนะหรือเปล่า ดินบ้าน สุรพัฒน์จะเหมือนดินบ้านน้องหย่องหรือเปล่าเราจะมาดูกันจะเหมือนกันหรือเปล่าเดี๋ยวคุณครูก็จะนำมาด้วยดีไหมคะ ดีนะคะเอาละค่ะบันวันนี้บันทึกสองหน้าหน้าที่หกกับหน้าที่เจ็ดมีการลองฝึกเขียนด้วย ในหน้าที่เจ็ดนะมีลองฝึกเขียนด้วยนักเรียนอย่าลืมลองฝึกเขียนนะคะมีอยู่สี่คำนะคะเอาละวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่วันศุกร์นะคะสวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ